เราเดินไปตรงนั้นเราต้องโดนอย่างนี้ เราจะไปทำไมล่ะ เนาะเราก็ไม่ไป แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ART โอ้ยจริงเหรอชุดเนี่ยนะโอ้โหชุดเรืออะไรขออนุญาตตามแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะยังสวย อายุ61ค่ะ อายุ61ค่ะ อายุนี่ก็61นะคะ ขอเคขึ้นได้ไหมวันนี้ กดไลค์กดแชร์แม่ลีหน่อยนะ เมื่อวานนี้ขอบคุณมากเลย โอ้ยกดไลค์กดแชร์แม่ลีหน่อยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวแม่ลีมีความพิเศษให้เนาะวันนี้เนาะอย่าเพิ่งหล่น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 นะคะ อย่าเพิ่งหล่น อย่าเพิ่งหล่นนะคะ อย่าเพิ่งหล่นนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ช่องนี้เป็นช่องของแม่ลีนะคะ แม่ลีก็เมื่อวานนี้ก็หลายวันเลยนะ คิดว่าแบบ <coughs> ประมาณ2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนเนี่ย ที่ไม่ได้ออกมาแบบไลฟ์เนาะจริงๆแล้วแต่ละคนน่ะ แม่ลีสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะพระคุณแม่ขอบคุณนะคะ ก็วันนี้จริง ๆแล้วก็ อ่ะมา เดี๋ยวก่อน เอางี้ไหมเปิดเลยไหมทุกคนจะเอาเปล่าเอาโปรไหม